ดวงของประเทศรัสเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นอย่างไรบ้าง มาดูด้วยไพ่คำสาปวรมันค่ะ โอมสุริยวรมันเทวนัง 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 ขอให้ข้าพเจ้าเปิดไพ่ครั้งนี้ได้อย่างแม่นยำมากๆด้วยเถิด ตนุตัวตนค่ะ ไพ่ฮุนเซนนะคะ แบกไม้สิบไม้ สิบไม้เท้านะคะ ปีนี้นะคะ ประเทศรัสเซียจะต้องได้รับกรรมนะคะ ที่เขาไปช่วยเหลือฮุนเซนไปเข้าข้างกัมพูชา หักหลังประเทศไทยค่ะ รับกรรมไปนะคะ เป็นไพ่รับกรรม กรรมที่เกิดจากไปร่วมมือกับฮุนเซน และรับกรรมของฮุนเซนไปด้วยเลยนะคะ การเงินค่ะ ไพ่ผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ เป็นการเงินที่เหมือนกับว่า จะได้ก็ไม่ได้สักทีต้องรอนะคะ เป็นเงินที่เข้ามาช้าใช้เวลานานกว่าจะได้ผลผลิตและได้เป็นกำไรนะคะ การเงินต้องรอคอยนะคะ ไพ่สหัชชะเพื่อนบ้านนะคะ ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ เพื่อนบ้านของรัสเซียเนี่ยก็ส่งเสริมรัสเซียเป็นอย่างดีนะคะ ราชินีถือถ้วยนี่เป็นลัคนาราศีมีนนะคะ เหมือนกับว่าเป็นประเทศใกล้เคียงเนี่ยก็ ร่วมมือแล้วก็ส่งแรงใจที่ดีให้รัสเซียนะคะ มาดูพันธุบ้านแผ่นดินนะคะ ขึ้นไพ่น้ำท่วมนะคะ ปีนี้รัสเซียจะเจอภัยทางน้ำนะคะ น้ำท่วมหรือว่าภัยที่เกิดจากสิ่งที่เหมือนกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะ ไอน้ำเกล็ดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปุตตะบริวารนะคะ ขึ้นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ มีความยุ่งยากปั่นป่วนในหมู่ประชากรของประเทศรัสเซียนะคะ อริศัตรูค่ะ สามไม้เท้าหัวกลับนะคะ ศัตรูปีนี้เริ่มที่จะมีกำลังกล้าแข็งขึ้นแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยศัตรูอ่อนแอแต่ปีนี้มันเป็นสามไม้เท้าหัวกลับอะ ศัตรูเริ่มกล้าแข็งขึ้นแล้วนะคะ ปัตตานีศัตรูที่เปิดเผยตัวหรือว่าหุ้นส่วนคู่ครองการแต่งงานนะคะ เป็นไพ่นางเงือกนะคะ ก็คือปีนี้รัสเซียก็มีหุ้นส่วนที่ดีนะ คอยส่งเสริมเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองสังคมการทหารนะคะ แล้วก็มรณะนะคะ Six of Wands ปีนี้จะมีทหารเนี่ยสูญเสียเยอะนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับทหารนะคะ ทหารสูญเสียเยอะ สุภะชื่อเสียงค่ะ ไพ่ The Star นะ มีชื่อเสียงที่โดดเด่น มีพวกดารานักแสดงนางแบบนายแบบอะไรของรัสเซียไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเยอะนะคะ คนรัสเซียหน้าตาดีค่ะ กัมมะการงานค่ะ ขึ้นไพ่สองเหรียญนะคะ ในเรื่องงานเนี่ย รายได้ไม่ค่อยดีค่อนข้างต้องหมุนเงิน เงินสะดุดติดขัดนะคะ ลาภะโชคลาภค่ะ ลาภะเป็นประเทศไทยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ลัคนาราศีเมษคนไทย คือรัสเซียเนี่ยก็เหมือนกับเขาเป็นมิตรกับไทยนะ แต่ทำไมเขาไปช่วยเหลือกัมพูชาเหมือน เราไม่รู้เลยนะคะ ว่าตัวตนที่แท้จริงเขาดีกับใครกันแน่นะคะ เพราะว่าไพ่ที่เปิดมาตนุก็เป็นกัมพูชา เหมือนต้องไปรับเวรรับกรรมของกัมพูชา แต่ไพ่ลาภะก็เป็นเรา เหมือนเขาแสดงออกว่าเขาเป็นมิตรกับไทยนะ แต่ลับหลังเขาก็ไปเข้าข้างกัมพูชานะคะ วินาศค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ ก็จะมีการสูญเสียอะไรเกี่ยวกับเรื่องงาน การทหารอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ปีนี้เขาก็แบบว่าเจอเรื่องไม่ค่อยดีเยอะเหมือนกัน เพราะว่าไพ่ตนุขึ้นเหมือนกับกรรมนะคะ ที่เขาทำกับเราอะ ที่เขาไปเข้าข้างกัมพูชามันขึ้นเลยนะคะ